อัดยังอ่ะ อัดแล้วโอเค โอเคครับสวัสดีครับพวกผมคราวนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับวันนี้ เราจะมา เล่นโปรเจกต์ <coughs> อ่าไม่สบาย เล่นโปรเจกต์ Minecraft ตะลุยมินิเกม เออจะลุยเซิร์ฟนั่นเองนะครับหมากว่าจะพูดได้แต่ละคำนะฮะ แล้วครับถ้าใคร อยากดูก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็กด sub ให้กันด้วยนะจ๊ะ โอเค ถ้าพร้อมดูแล้วนะครับ เออไปชมกันเลย สองน้องไปแล้วตุ๊บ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 เออแหลก โอ้เกลียดแบบเนี้ย อย่าแหลกอีกนะแม่สาวน้อย แบตก็จะหมด เอา เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวไปตาต่อไปกัน มันน่าจะแหลกแบบนี้ เย้ hello fucking มาเร็วมาเร็วเก้าแปดเจ็ดหกห้า <coughs> โอเค โจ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  I have animal I have a fashion เอาควานไอหายไปไหน ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินไปตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ เอาครับท่านผู้ชมครับตอนนี้จะยิงมันได้หรือเปล่าจะได้มันจะได้ เอาครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมเราก็ฆ่ามันได้แล้วนะครับ บอกแล้วเราเล่นแบบนี้เราไม่เคยแพ้นะจริงๆเลย จริงเลย นะครับฮะแป๊บหนึ่ง <coughs> โอเคมา <coughs> ต่อ กันเลย เด้อสู่เด้อมาต่อกันเลยเด้อ โจ๊ะ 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 ก็จะถึงร้อย sub แล้วนะครับ ก็อีกไม่กี่ sub นะก็จะถึงร้อย subscribe แล้วก็ต้องขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับถ้าถึงร้อย sub ก็จะดีใจมาก อาจจะจัดกิจกรรมก็ได้นะ แต่ถ้า ไม่จัดจะเป็นอะไรปะ ไม่เอาดีกว่าจัดดีกว่านะกิจกรรม แต่ก็ต้องขอคิดก่อนนะแต่ตอนนี้ยังไม่คิดหรอกเพราะว่า ยังไม่ถึงร้อย sub ทำไมมุมมองมันดูสูงจังเลย อ๋อเราไปตัดกัดตะข่ายอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนเนาะ มุมมองนี้ทำให้เราดูวิ่งเร็วขึ้นด้วย โอ้ย แล้วก็ทำให้มือเรายาวขึ้นนะรู้ไหม <laughs> มือเรายาวขึ้นด้วยเอาค่ะ จะได้รับบัวใครจะสู้กับอี pickaxe ได้โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยแฮกแฮกแฮก แฮก เจอแฮกเกอร์ เฮ้ยแฮกโคตรโหดอะมันตีอะตีข้างบนแล้วมันตีโดนเราอะ แฮกอะไอแฮกโอ้ยแฮก โอเคเดี๋ยวว่าตาต่อไปกันเลยอีแฮกบ้า โอเคกลับมาแล้วอู้ด่านนี้ด่านนี้ชอบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งค่าก่อนนะ ให้มุมมองมาดูต่ำลงหน่อย มุมมองนี้มันสูงเกินอะ โอเค โหแล้วปรับไว้ซะหนึ่งร้อยกว่า ถ้าไม่ให้มันเกินก็ไม่รู้จะว่าไงละเอาแหลกเอาแหลกโอเคเจ็ด หก โอเคประมาณนี้น่าจะได้สามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งดิหนึ่งหนึ่งดิโอเคศูนย์ละปะ โอ้แหลกอีกแล้ว โอ้แหลกอีกแล้วแม่สาวน้อยโอ้ย ท่านผู้ชมครับ ร้อยมันแหลกเนี่ยเอาแหลกไปแหลกไป เอาเอาเอาหลุดอีกเอา เจอแฮกเกอร์ไม่พอใช่ไหมยังหลุดอีก ห่วย โอ้ เนี่ย จะให้ เปลือกเต็มเดี๋ยว ขอหาป้ายก่อนเพราะว่า เริ่มเริ่มสกายวอลไม่ค่อยมีคนเล่นอ่ะเนาะก็ต้องหาป้ายที่มีคนเยอะๆก่อนแล้วมาเจอกัน Hello how are you มาแล้วอุด่านอีกแล้วเหรอ ด่านที่มันมีแฮกเกอร์อ่ะ เกลียดแฮกเกอร์มากเลยค่ะ เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเจอแฮกเกอร์ดีกว่าเออ มันเร็วมากแฮกเกอร์มาก สอง โกสโกแมนโอ้แหลกแล้ว เออกว่าจะหายแหลกแม่งเอากล่องกันหมดแล้วมั้ง โอ้ของ คือมันใช้ได้อีหลีเลย โอเค มามามาดิมาดิ Hello man Hello go Hello man Hello go Hello man Hello man Hello man What ชนะเหรอเอ้าทำไมชนะไวจังเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย อันล่าสุดอ่ะ you ชนะ the game you ชนะในเกม อ๋อ ตามเมื่อกี้มีสองคนเหรอ เหรอ เนี่ยอุ้ยพี่เวฟ เจอพี่เวฟด้วย แต่ไงเราก็ตั้งชื่อนี้ว่าเจอแฮกเกอร์ เดี๋ยวไปตาต่อไปกันเลย <coughs> มาแล้ว อ่ะไม่สบาย ไม่สบายมากๆไม่สบายบ้าๆเลยบ้าๆบ้าๆ ตอนเมื่อกี้ก็ถือว่าชนะนะเพราะว่ามันมีแค่สองคนไง ตอนแรกก็คิดว่าจะมีเยอะกว่านั้นอ่ะแต่มันมีแค่สองคนพอเราฆ่ามันได้ก็คือจบเกมเลยโอ้ย ถ้าจะแหลกขนาดนี้นะไปแหลกบ้านอื่นไปไป ไปแหลกบ้านอื่นไปไปหาเลย โอเค ทริคในการลง กดแล้วเหยียบชิง เตอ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  เตอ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 โอ้ my god จึ๊บ จึ๊บโอ้ รู้สึกตามเมื่อกี้ชนะแล้วตอนนี้ก็ของกากเลยทีเดียวเชียว ทำไมเป็นคนจากซี่ล่ะสู พ่อเด้อ ไอเสียใจบ่ ไอเสียใจรู้บ่ไอเสียใจ แตงโม แตงโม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 ลูกโตๆสีขาวๆเดี๋ยวแตงโมมีสีขาวด้วยเหรอ เออบางคำที่พูดไปก็ไม่ต้องจดจำนะ ร้องก็ร้องเพลงมั่วเก่าเว้ยว้า แตงโมแตงโมแตงโม อย่าบักแบบนี้สิลูกสาว มาละต่อไปต่อไป อ้าวทันอยู่ทันอยู่ เอ้ยอย่าบักดิอย่าบักอู้ท่านผู้ชมดูมัน เดี๋ยวให้โมโหนะตอนนี้จะเล่นไม่ได้เลยใช่ไหม แป๊บ โอ้อุตส่าห์กดตีมันติดออกกู เกือบตาย เกือบคิดว่าจะไม่ได้เล่นซะละโอเคปาปะ โป๊ะโป๊ะ แตงโมแตงโมแตงโม จึ๊บ เฮ้ยดูพี่วะไอ้น้อง นี่มันคือการกระโดดแบบ professional โอเค เราจะไม่ต่อขึ้นสูงเราจะต่อเป็นราวบันไดนะ เพราะว่าไม่อยากต้องแก้มันตอนนั้นนะ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตๆสีขาวๆ ทำไมต้องบอกสีขาวๆด้วยแตงโมสีขาวไม่ด้วยเหรอ เขาไม่ใช่สีแดงกับสีเหลืองไอ้บ้านี่ไอ้บ้านี่ก็ร้องสีขาวๆโคตรบ้าเลยท่านผู้ชมครับ เออก็ไม่ต้องไปฟังนะ คือเข้าตอนนี้เราก็ <coughs> โอ้ยคันคัน ว้ายตกใจคิดว่าไข่บอกบ้า แกทำให้ฉันตกใจรู้มา โอ้โอ้ ขอก็พอใช้ได้มั้ง มั้งนะ มั้งนะ ให้เก็บเพชรมาดีกว่า อาหารมาด้วย เอาเพชรมาด้วย แตงโมแตงโมแตงโม โอ้เย่เฮ้ เฮ้ยอ่ะอียะอา เฮ้ย เฮ้ยอ่ะอียะอา โอเค จึ๊บ เฮ้เอารองเท้าอ่ะ what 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 the fuck ไม่ใช่ what ธรรมดาแล้วก็ค้าง โอ้กว่าจะหายค้าง เออลูกธนูมาไหนอะตอนนี้ เออต้องอย่างนี้สิท่านผู้ชม ใครอะใครอะ เราเดินรอบวงเวียนเนี่ยเราก็แหลก ถ้าจะแหลกได้แหลกดีขนาดนี้ เฮ้ย อะหลุดหลุดหลุด โอเค ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ใครชอบคลิปนี้และ ไอ้ถุยใครชอบคลิปนี้ กด กดกดกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พร้อมด้วยนะครับคนนี้ โอ้ย ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีแต่หลุดหลุดแล้วก็เจอแฮกวัด ยังไม่ขึ้นอีกเอ้าเอ้า หลุดละบาย บายครับ